สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเคจะทำ ปลาทูหอมค่ะ ปลาทูหอมนะคะ นี่ค่ะ ซื้อปลาทูมาหนึ่งกิโล แปดสิบบาท ตัวประมาณเนี้ย เออแล้วก็เอามาควักไส้ ควักไส้เสร็จแล้วเราเราไม่ต้องไม่ต้องไปล้างนะ ควักไส้แล้วเราก็เอามา ใส่เกลือ เอาปลาทูเนี่ย ใส่ลงไปก้น <laughs> เอ่อใส่ลงไปก้นกระปุก แล้วก็เอาเรียงเรียงปลาทูก้นกระปุกไปไปหนึ่งแถว แล้วก็เอาเกลือโรยเฮ้ย เกลือโรย เกลือเม็ดอย่างเงี้ย โรยเลย โรยแล้วก็ เอาปลาทูเรียงอีกอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็เอาเกลือแบบเนี้ยโรยอีก แล้วก็เรียงอีกชั้นหนึ่ง จนกว่าจะหมดปลาทูอ่ะ แล้วก็เอาเกลือโรย โรยไปอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็ปิดฝา ปิดฝาแล้วก็พักไว้ หนึ่งคืน แล้วตื่นเช้ามา พักไว้หนึ่งคืน ตื่นเช้ามาเราก็จะเอามา เอามาผึ่งแดด เอามาผึ่ง เอามาล้าง ล้างก็ได้ หรือไม่ล้างก็ได้ แต่ก็ล้างล้างก็ได้ ไปเอาไปล้าง ล้างเสร็จแล้วเราก็ผึ่ง ผึ่ง ผึ่งไว้ให้แห้ง แล้วก็เอามาทอด เนี่ยปลาทูมัน วิธีทำปลาทูมันค่ะ ทอดกินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมาก ถ้าเกิดว่าเออบางคนจะ ซอยหอม ซอยหอม ซอยพริก บีบมะนาว ใส่ผงชูรสลงไปหน่อยหนึ่ง ก็ได้แบบยำ แล้วแต่ เราจะกินแบบไหนเนาะก็ทำ